สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี วันนี้ก็ เป็นวันที่สองนะครับ แห่งฤดูการเกี่ยวข้าว เกี่ยวเมื่อวานแล้วที่หนึ่งแล้วก็วันนี้อีกที่หนึ่งนะครับ <coughs> ยังไม่เสร็จ ได้ข่าวว่ารถมาประมาณบ่ายสอง ก็เปลี่ยน กะ เปลี่ยนกันกับพี่นะ เมื่อเช้าให้พี่มาขน หล่อ เมื่อเช้าพี่มาขนหล่อผมก็ นอนเพิ่งตื่นนะครับเลิกงาน เลิกงานเช้าครับเลิกงานเช้า ขณะนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงกว่าแล้ว ก็ต้อง รีบเร่งนะครับรถ เหลืออยู่ราวๆ เกือบสิบไร่ โอ้ไม่ถึงไม่ถึง สี่เจ็ดแปด ประมาณ เจ็ดแปดไร่นะ ทำไมมันถึง วางยายกันไว้อย่างนี้เนาะ โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย คนเอาลงก็ตาม อ่ะถึงที่หมายแล้วครับไม่รีบรอทำเพลง ไปเลย เอาสาลี่มาขึ้นก็ได้นั่นเนี่ย ทำไมไม่เอาสาลี่มาวะ ปีมันได้น้อยครับ อย่างว่าล่ะพี่ชายมันขน อันไหนสะดวกมันมันก็เอาอันนั้น มันขับสาลีไม่แข็งครับ อ่ะนี่ครับ นู่นก็กำลังลงอีก บิ่งใหญ่สี่ไร่หนึ่งบิ่ง แล้วก็จะมาฝั่งนี้อีกข้าวเหนียวแล้วก็ลงไปฝั่งโน้นอีกประมาณ ไร่สองไร่นี่แหละ อ่ะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันเดี๋ยว เร่งขนข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่เสร็จ